อันดับที่หนึ่งของวันนี้นะครับ เหรียญแม่น้ำคูบล็อกวงเดือน หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยอง เหรียญนี้จัดสร้างปีหนึ่งแปด เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังเป็นยันห้า ออกวัดแม่น้ำคูนะครับ สนนราคานะครับ ตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ท่านใดมียินดีรับเช่าครับ อันดับที่สองของวันนี้นะครับ เหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี จัดสร้างปีหนึ่งเก้า ในภาพเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ ต่อโค้ดต่อเต่าทางด้านซ้ายมือของหลวงปู่ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นสถูปเจดีย์พุทธคยานะครับ ที่อินเดียนะครับ จึงได้เรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญเยือนอินเดียนะครับ เหรียญนี้นะครับสนนราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ มีเนื้อนวะ มีเนื้อทองคำ มีเนื้อเงินนะครับ ท่านใดมียินดีรับเช่าครับ อันดับที่สามครับ เหรียญรุ่นแรก พระอาจารย์เกษม วัดสุนทรสถิต หรือว่าวัดอำแพง จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ ครึ่งองค์นะครับ มีจานปากกา จานใหญ่ จานเล็ก ราคาแตกต่างกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นยันประจำตัวท่านนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ คนในพื้นที่ค่อนข้างหากันเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีประสบการณ์นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สนนราคา แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ท่านใดมียินดีรับเช่าครับ อันดับที่สี่ครับ เหรียญเสมาขุดสะรุ่นแรก หลวงปู่หงพรหมปัญโย วัดเพชรบุรีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเนื้อทองแดงรมดำ เหรียญนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ ในช่วง หนึ่ง เดือนถึง สอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ราคาทรงๆลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สนนราคาเล่นหานะครับ ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับ ท่านใดมียินดีรับเช่าครับ อันดับที่ห้าครับ อันดับสุดท้ายของวันนี้ครับ เหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียน หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี เหรียญนี้จัดสร้างปีหนึ่งหก เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีทั้งเนื้อผงด้วยนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่โต๊ะครึ่งองค์นะครับ ต่อโค้ดคำว่าโต๊ะนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นรูปช้างนะครับ มีตาช่างเขียนว่าอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะนะครับ จดจำภาพ จดจำราคา เหรียญรุ่นนี้นะครับ สนนราคา สามพัน ถึง ห้าพัน ท่านใดมียินดีรับเช่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วได้ประโยชน์นะครับ ได้ความรู้อยากทราบเรทราคาหลวงพ่ออะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าผมเจอผมจะหามาทำให้นะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางของแมนเมืองนนท์ FC กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ